ทักทายสบายดีพี่น้องสาวสว่างมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า มื้อนี้มาอย่างน้อมื้อนี้ พาคุณแม่ชีมาหาหมอตามนัดพี่น้อง <laughs> รอ รอเข้าห้องตรวจพี่น้องจ้า ภาพบรรยากาศ ภาพบรรยากาศโรงพยาบาล สมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินพี่น้อง
คุณแม่คะหนูขอไปหน่อยนะ
ไปจั่งใดแล้วแก่
<laughs> ขอโทษได้หลายจ้าเขียน จ้า ขอโทษหลายๆจ้ามันมีพัดลมอยู่นี่
คุณณัฐฐาอ่อนประชาเชิญที่โต๊ะซักประวัติห้าค่ะ
แม่ทางนี้แม่มันจะเย็นเนาะแม่เนาะ
ทางทางจั่งซี้
อืมเป็นหยังดอกมันเข็นออกเข็นเข้าได้อยู่ อากาศก็ร้อนพี่น้องคนไข้หมอก็หลายอยู่ รอแล้วกัน รอคัดกรองเข้าห้องตรวจพี่น้อง
คุณณัฐฐาอ่อนประชาเชิญที่โต๊ะซักประวัติห้าค่ะ
ไป ไปไสกะไทยนั่นเนาะพี่น้องเนาะ สำบายกันดีสุผู้สุคนอยู่ดอกเนาะ หลังจากอัน แม่ชีสมบูรณ์นั่นเจาะเลือดแล้วก็
คุณสุนัยชัยรักษ์เชิญที่โต๊ะซักประวัติห้าค่ะ
ให้หมอเพิ่นเบิ่งผล เบิ่งผลเลือดนี่ล่ะ จะได้จัดยาให้ยาและพี่น้อง จะไปรออยู่ข้างหน้าพุ่นแหล้วเนาะแม่จ๊ะ เขาเขาต้องเอิ้นชื่อซะก่อนแล้วเนาะแม่เพราะว่ามันตามคิวแล้วเนาะแม่เนาะ <laughs> ตามคิวแล้วพี่น้องคิวที่สามสิบห้าบัดนี้ รอตามคิว โต๊ะโต๊ะของโต๊ะหาเอิ้นเอิ้นซะก่อน เพราะว่าซักประวัติแล้ว แล้วก็เอิ้นเข้าห้องเอิ้นเข้าห้องตรวจ วันอังคารมื้อนี้พี่น้องคนไข้ก็ส่งอั่น ส่ง ส่งหลายอยู่มื้อนี้ คุณหมอหลายแผนกจักอั่น หมอกระดูกจักหมออั่น อายุรกรรมแหน่หมอเฉพาะทางแหน่นะพี่น้อง ก็เลยก็ต้องรอซะก่อน ตามคิว
คุณอาภรณ์ศรีจันดาเชิญที่โต๊ะซักประวัติห้าค่ะ
สามเดือนนัดเทื่อหนึ่งพี่น้องจ๊ะ <laughs> ได้ถ่ายภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องมาเบิ่ง ไปไสกะไปไสก็คิดฮอดพี่ฮอดน้องคือเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะ
เชิญหมายเลข เอช ห้าหนึ่ง นายอานัท บุษราคัม ที่โต๊ะซักประวัติ เจ็ดค่ะ
มื้อเที่ยงกินข้าวแซ่บอยู่บ่แม่ ฮะ มื้อเที่ยงกินข้าวแซ่บบ่แม่ชี ฉันข้าวไหม
ก็พอกินอยู่กับต้มเส้น
เอาใส่แมสจั่งใดคือใส่กลับด้านจั่งซั้นแม่นบ่แม่นเดะ ทั้งทั้งจมูกเจ้าเพิ่นเอาใส่ลงใต้
ขัดกันติ
เอาที่มันเป็นลวด เป็นลวดเอาไว้สันดัง สันดังค่ะ นั่นน่ะ <laughs> แม่ชีเอ้ยแม่ชี ซื้อซื้อต้มเส้น ต้มเส้นไปผู้เฒ่ากินกับข้าวถุงหนึ่งกินสองคน กินกับข้าวพร้อมกับต้มไข่ พี่น้อง กินข้าวบ่แซ่บ กินต้มปลาก็กินบ่แซ่บ <laughs> ไตมันเสื่อมบ่หนิไตเลาเสื่อมแล้วบ่ เลากินหยังก็บ่แซ่บเดะสองยายนี่ จักมันอากาศร้อนพี่น้อง ไปกินเป๊ปซี่เนาะแม่เนาะ
เป็นทุกปีแล้วกัน
กินเป๊ปซี่กินเป๊ปซี่เย็นเย็นคือสิแซ่บเนาะแม่
กินจะแก่น้ำอัดลม
ฮ้วยมันยามร้อนมันก็อยากกินอยู่เดะ
มากินน้ำแดงไปจ้ะ
อืม กินน้ำแดงน้ำเป๊ปซี่ไปจั่งซั้นเย็นเย็นแต่กี้มันเขาใส่น้ำแข็งมันแซ่บเดะเนาะแม่เนาะ คันกินเป็นขวดมันบ่แซ่บต้องใส่น้ำแข็งคือสมัยแต่กี้
บ่เคยกินจักเที่ย
เออ
เคยกินแต่อันน้ำแดง
ม่วนเจ้าม่วนเจ้ากินแต่น้ำแดงคือลุงบอยแหล้ว
เชิญหมายเลข เอช ห้าสอง นางสาวกนกวรรณ ส่งฤทธิ์ ที่โต๊ะซักประวัติ เจ็ดค่ะ เชิญหมายเลข พี ห้า เด็กหญิงกุลธิดา
เอาคุณแม่ไปจอดไปพุ่นบ่เพิ่นตันทางเพิ่นอยู่บ่แม่
ประวัติ
บ่ตันดอกเนาะแม่เนาะ
นั่นไหน
จักแล้ว บ่มีผู้ตันดอกเนาะ คนเขากับเขาเอิ้นเข้าห้องละ หมอเอิ้นเข้าห้องละ ไปจอดถ่ายข้างหน้าบ่แม่ปะ
ทั้งหน้าทั้งหน้าก็ได้แต่ยังไปก็
เออจอดท้ายนี่ละ
เชิญหมายเลข เอส ห้าสอง
เทื่อเพิ่นเอิ้น
นางสาวกนกวรรณ ส่งฤทธิ์ ที่โต๊ะซักประวัติ เจ็ดค่ะ
เทื่อเขาก็ไปนั่งหั่นนะมันย้าน ย้านมันเครื่องเพิ่น อืม แม่นอยู่ดีบัดนี้พี่น้อง
เชิญหมายเลข เอส ห้าสาม นางนวลจันทร์
ได้รับยาบ่
กันมา
หยังก็แม่
ประวัติ เจ็ดค่ะ
ฮะ
นะ
จะเว้าหยังก็
ยาบำรุงกระดูกกับอัน กับยาธาตุเหล็กกันบ่เอา
ห่วยคือสิบ่เอาหมอเพิ่นจัดหยังยาหยังให้ก็เอาแล้วเนาะ
คุณบุญทันธงศรีเชิญที่โต๊ะซักประวัติห้าค่ะ
มันยัง
บ่ได้ดิหมอเพิ่นสิบอกจัดให้ดอก เจ้าสิว่าบ่เอาจั่งใดหาเว้า
คุณบุญทันธงศรีเชิญที่โต๊ะซักประวัติห้าค่ะ
หมอเพิ่นจัดหยังให้ก็เอาแล้วเนาะ ยากินเจ้าของ
ห้าสาม นางนวลจันทร์
ยาแก้ท้องอืดกันบ่ให้
ที่โต๊ะซักประวัติ
มื้อนั่นติ
บ่ให้จักเม็ด
เอา มื้อนั่นได้บอก
ยา ยากระเพาะกระเพาะพอถึงสามเม็ด
ต้องบอกคุณหมอเพิ่นแล้ว บอกหมอคุณนั่นคันยามเจ้าเข้าไป
คุณเสาวภาสองชัยยาเชิญที่โต๊ะซักประวัติห้าค่ะ
เจ้า เพิ่มยาหยังมันบ่ได้มื้อนั้น
ให้อยู่แต่มันบ่เอา
อืมต้องบอกหมอเดะ
ยาลดเขา
เอาฟ้าทะลายโจรนำแม่
เอา
ฟ้าทะลายโจรเจ้ามีบ่
อืม เป็น
มันแก้ไข้หวัดแก้ไอได้อยู่ เอาโลดเป็นหยังเพิ่นจัดให้
คุณทองจันทร์สุริยะสุธิประภาเชิญที่โต๊ะซักประวัติห้าค่ะ
หลายก็ หลายคักแล้วบ่อยากขอสิ
เพิ่นจัดให้ตั่ว <laughs>
ปวดเส้นยืนโดนได้ค่ะ
ฮะ เออจ้า แม่นอยู่ เฮามันสวแล้วมันปวดเดะ เฮาสวแล้วมันปวดเส้นปวดเอ็น นั่งซะก่อนเพิ่นเอิ้นจั่งอันนี้ คะ
อันนี้เฮ็ดหยัง
รอเข้าหาหมอค่ะ
เพิ่นฮอดคิวเพิ่นขอเบิ่งคิวแหน่
สามห้าค่ะ
โอ้ยอันนี้เดี๋ยวนางหาทางพุ่นก่อนเด้อ
อ๋อจ้าจ้า
คนละหมอจ้ะ
อ่ะหมอคุณวดีจ้าจ้าอ๋อค่ะค่ะค่ะ <laughs> มาพี่ ยับมาพี่อีกแม่ <laughs>
คุณสุมาลี สิริบุตร เชิญที่โต๊ะซักประวัติห้าค่ะ คุณสุมาลี สิริบุตร เชิญที่โต๊ะซักประวัติห้าค่ะ
คนหลายพี่น้องเอ้ย ต่อคิวซะก่อน หมอหมอหลาย หมอหลายแผนก คนไข้ก็จักสิไปนั่งไสพี่น้อง <laughs> เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นตามคิวก็แม่นอยู่ มันหั้ง หลาย หมอหลายแผนกหลายห้อง <laughs> คุณแม่ชีคุณแม่ชีก็สิส่งเมื่อยล่ะมาแต่เช้าเช้า สามเดือนนัดเทื่อหนึ่งเนาะ ก็รอเพิ่นซะก่อน พาพาคุณแม่มา พาแม่ชีมาเจาะเลือดแต่เช้าเช้าพู้น <laughs> ระหว่างรอก็เอา สาวสว่างก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเดี๋ยวรอฟัง รอฟังหมอเรียกก่อนเด้อ จั่งใดก็เดี๋ยวอั่น เดี๋ยวจั่งอั่น จั่งทักจั่งทายกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม รอเข้าห้องตรวจก่อนบัดนี้พี่น้อง อ่ะมื้อนี้ก็สำบายดีจ้า